Amatsu โอเคไหม
เออ
ได้ไหม
โมโนกิยาว
ใช่เขาเปิด quest เนี่ย Amatsu ไม่รู้เขา skip ปะนะ แต่เรา skip ไปก่อน แต่เขาคงอยากดูแหละ ไม่เป็นไร หรือว่าทุกคนดูไปพร้อมกัน แชทบั๊กก็ ให้ฉาก ใช่ อ๋อ พอดีแบบ เห็นสระโอเป็น สระไอ Amatsu ฉากมันสวยอยู่แล้ว แต่คนเนี่ยบ่นกันเยอะไม่ค่อยชอบภาคนี้ จริง นี่ก็ไม่ชอบ เล่นมา 3รอบแล้วเนี่ย
消え
เอกอะก็ให้เล่นใหม่อยู่เรื่อยเลย
不具大天の竜を撃つ。
ไม่เกรงใจกันบ้าง หมายถึงแคปคอม
一度は失った命、何を惜しむことがあろうか。
คาเกโรซัง อีกนิดนึงก็คือจะตกสะพานแล้วนะ
ここは危険です。早く戻って。
私が止めなきゃ行くんでしょ。
分かってください。
นั่งรอกันไปสักพักหนึ่งอะ
あの竜は、あの竜だけは、撃たねばならんのです。これは、あなたにとっても。
แต่มันสวยจริงนะฉากเนี้ย
カゲロウさん。
ถึงตัวนี้
さらばです。
กำลัง
どうか、
แต่ตัวที่อลังกว่าคือมังกรไอ้งูยักษ์ที่พันภูเขา
お元気で。
อ๋อใช่
カゲロウさん。
อันนั้นก็อลังเกิน ตัวอย่างใหญ่บักควาย มันจะตัวใหญ่ไปถึงไหน แค่เห็นก็รู้สึกกลัวแล้ว
茶屋を一緒に作ってくれて、
ถ้าเกิดมัน มา
お仕事のやり方いっぱい教えてくれて、
รัดแบบในชีวิตจริงนี่ก็แอบกลัวนะ ไม่น่ารอดอะ ไม่มีใครรอดอะ โลกนี้ก็ไม่รอด
いつも
ไม่ต้องถึงไอตัวอย่างนั้นหรอก ไอเนี่ยบินว่อนบนหัวก็ไม่รอดกันแล้วล่ะ
แค่ละตลอดก็แตกแล้ว
เออ แค่คุรุยากุตัวเดียวอ่ะ
ก็ลำบาก
เออ ก็ลำบากชีวิตโคตรละ
よもぎ殿。
ไอตัวหน้าตาอย่างนั้นอ่ะ เต็มจอเลย อัดแน่น ย้อนอดีต ใช่ แค่มีตัวสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมาก็โลกก็วุ่นวายแล้วล่ะ ทุกคนจะคิดว่าเขาอะคือตะลุงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
守り抜きます。
ขาวสว่างเลย
よもぎ殿。
ใช่แสบตาเลยแหละ
そしてこれから先も。
เราจะไม่ขาย
高き炎、打つ教官、
ถือว่าแหลม
あなた方に託します。
คนดูนี่แบบ ฉ่ำอ่ะ
行こうか。
ดูตีมอนฉ่ำไม่อ่ะ ดูความขาว
楽しくなりそうね。
4 รุม 1ไหวปะวะ
愛する家族たちを守り抜く。
盛り上がってきたわね。
เดี๋ยวเก็บไว้บักแป๊บ เฮ้ยไว้บักกูล่ะ สะบัดน้ำนั่นแหละ อัดเข้าไปสักดอก อัดอีกดอก เอออันนี้ไม่โอเค สไลด์หนอน ลืมไปว่ามันสไลด์รอบเดียวนี่หว่า เอาหัวลงมา เอาไปอีกหนึ่งดอก หันไปทางนู้นเลย สไลด์ สักเสริมเอาไปดอกดีกว่า เออ ตีลงไปก่อน ตามไม่น่าหมด
仕掛けてくるわ。
เอาไป เออ น่าจะหลบข้างว่ะ โลภไปหน่อย
カゲロウさんとヨモギちゃんのために絶対に打ち果たすぞ。
ไม่ทันด้วย แก้ผีเสื้อ เฟส2แล้วสินะ กระสุนหน้าไม่ใช่ดีกว่า
お仕置きよ。血が踊るわ。標的にされてるわよ。
กระสุนน้ำ2รอบเปล่า อ้าว
治療できそう。
ส่วนอะไรครับเนี่ย ถอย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 
お願いね。
อย่าเข้าไปหวดมันถอยอย่างเดียวเพราะว่าทำ damage ไม่พอหรอก จะขึ้นไปปั่นตัวมันซะหน่อยโอ้โห อุ้ย ลืมเตรียมพันเขียวไว้ว่ะ เกือบ
俺たちならやれる。大いなる災い恐れるに。
ขอฮิวก่อน เฮ้ย เฮ้ย ลืมไปว่ามันทำ2ครั้งนี่หว่า เฮ้ย ปัดน้ำอีกแล้วเหรอ ไม่ทัน เข้าไปปัดไม่ทันไกลเกิน ชนอะไรของมันวะ มันจะทำอะไรต่ออีกวะเนี่ย โอ้โห ท่านี้ไม่โอเค มาแล้ว บายบาย เข้าไปเติมควันเขียว คุณโมโรกิบอก เอ้า หายไปไหนกันหมด
บอกได้แต่ปลาไหนก็มีควันเขียวปลา
เออ ไม่ได้เปลืองเยอะควันเขียวอะ ค้าเผื่อไว้ตีพวกนี้โดยเฉพาะอยู่แหละ ดีนะอยู่นอกวง ไม่เป็นไร เข้าไปในวงเนี่ยเจ็บ โอ้โห กระสุนน้ำเต็มหน้าเลย อยู่ๆก็รีเฟกไม่ทันคืออะไรวะ
頼りになるわね。狙われてるわよ。ひれ伏しなさい。
อุ้ยได้อัดมันหน่อยก็โอเค ไม่ต้องหัวก็ได้ คีบมันก็โอเค เดี๋ยวนะ สตามิน่าอันนี้หมดจริง เดี๋ยวยืนค้าง
様子が変わったね。
เฟส 3ละ
ここからが本番ってわけだ。
โอ๊ยไอ้เหี้ยเต็มหน้า เกือบ เมื่อกี้เกือบเข้าหน้าแล้วไหมล่ะ ลงจากหมาแบบโอ้โหอัดหน้านึกว่าอยู่ข้างหลังมัน
早めに直すんだ。
โอ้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 อันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
治療できそうかい？
ยิงบอลน้ำสองลูก ขอสักจึ๊กก็ยังโอเค เฮ้ย จะมาปาดทางนี้ แล้วมันก็จะทำท่าอีกท่าหนึ่งมาปะเนี่ย
よくぞここまで強くなったね。
เอ้ยร่วง
君は俺の誇りだ。
อาจารย์อิซุกิจะรีบไปได้ยัง ไม่ออกมา มันไม่ค่อยดีอย่าไปยุ่งอย่าเข้าไปเข้าใกล้มัน คุณโมนากิเขามึนว่ะชิบหาย โอ้ เจโตอันนี้ไม่โอเค มันใช้คอมโบกันเลยนี่หว่า เอ้ยยังมันแค่ใช้นี่ มันน่าจะเป็นไอ้ท่าปล่อยสามเส้นอะ จะเรียกออกมามั้ง ไอ้ที่มันจะเป็นแบบไอ้จุดๆเคลียร์จุดเคลียร์จุดมาบนพื้นอะ น่าจะเป็นท่านั้นแหละ อันนี้มันเรียกพร้อมกันไม่น่าใช่ โอ้ย ขอบคุณที่ยังอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างใน อันนี้เอ้ยใกล้แล้วมั้ง ไม่ค่อยชอบเลย เฮ้ย ควันเขียว โอ้ยมึน ควันเขียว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  อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมา ไม่น่าทันละ เขาไปละ เรียบร้อย น่าจะหลบได้แหละคิดว่า ไม่น่ามีปัญหา ทันใช่ไหม
ก็จะมีเรากล้ามาช่วยเรา
รอไปก่อน
ว่าย แม่
เดี๋ยวนะมาถึงก็ยิงกระสุนน้ำใส่เลยกันเลยเหรอ เดี๋ยวเราวะ มันจะเกินไปแล้วนะเอง อยู่คนละซีก ขอลึกหาตรงนี้เลย เฮ้ย ทำอะไรเฮ้ย นี่ไงมาละ เฮ้ยทำไมมาโยนฝั่งกันฝั่งนี้ล่ะ อยู่นอกเส้นอยู่ เขียนไว้บักตรงนั้นอ๋อไม่ใช่ไว้บักนี่หว่า อีไหล มาอีกแล้ว ขอปั่นตัวมันหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพายุพายุพายุ สองดอก ท่านี้หลบยากอ่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอ้โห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 กำลังฮิวอยู่
この気配。
โอเค
愛弟子、
ไปเอา
俺に考えがある。
ไปแล้ว
ไปเลยเรารีบมาด้วย อ้าวเราทำมันร่วงเหรอ
บอก
ต้องมีไวบักกันดิ อยู่แค่นี้แหละ หมดก๊อกแล้วแหละ เฮ้ย มาแล้วใกล้แล้ว พวกเราเก็บชีวิตเอาไว้นะ ใครขี่
待たせたね。この子に協力してもらって
เดี๋ยว เออ
奥の手を使うよ。
นายขี่แล้วนะเจ้า
โอเค เดี๋ยวนี่ขี่ เพราะว่าแก้ไอ้ควินซี่ไว้แล้วไม่น่ามีปัญหา แต่ไม่มีไวบักอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวขอวิ่งไปเก็บไวบักครับ เร็ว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  ไม่มันต้องตีอีกรอบละ
切り札の撤収して
มา
力を合わせて潮流だ。
ต่อยแม่ง ต่อยแม่ง ต่อยเข้าไป ต่อยอ้าวเฮ้ย เอาไป ความแค้นของจินออก้า ตั้งแต่ภาค3เอ้ยหางขาดนั่นน่ะ
追い風吹いてるよ。やるぞ愛弟子。
เอาไป ความแค้นของภาค Portable
俺たちの英雄
ไอ้แน่มันแย่มันไล่ที่ตู้นี่เอานี่ไปกิน นี่ พวกเราก็นำโลด มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
攻撃に備えて。
มันน่าจะเตรียมตัวอันติอีกรอบแล้วมั้ง หลบข้าง ใกล้ละใกล้ละคิดว่า เอ้ยได้เมนเทิลมันมาว่ะ <laughs> มันล่วง เมนเทิลมันล่วง น่าจะได้แหละ เฮ้ย ไอ้ควันเขียว
ไม่หลบ
ไม่ควันเขียวเยอะ ควันเขียวไปตั้ง50อันเก็บเอาไปใช้บ้างเถอะ
ไป
เออ ควันเขียวเยอะ
จะหลบแบบปกติทำไมในเมื่อปลาคน
ง่ายดี ต้องเซฟคุณโนจิไว้ก่อน เอามันอยู่สูงไปอะฟันไม่โดน อันนี้ไม่โอเค โอ้ปาดน้ำมาด้วยโคตรเลว ขอปั่นหน่อยเถอะ เอ้ยใกล้ละใกล้ละ อันนี้ไม่โอเค อันนี้ไม่โอเคมากๆเอ้ยเกือบโดน เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย ถอยห่างๆเลยจ้า อย่าดูดตูเข้าไปก็พอ นี่แหละถึงเวลา เข้าขึ้นไปปั่นโต๊ะแม่ง เอ้า ลบคำดวก เฮ้ย มึนใครก็ได้ฟาดมาฟาดที่ น่าจะเฮ้ย โอ้ย ต้องฮิว เกือบแล้วตู้ เกือบโดนฟินซี่ พาแตกแล้ว แม่งเขาติดมึน เฮ้ยมันจะเอาอีกแล้วอ่ะ อ๋อน้ำแค่น้ำโอเค ขอขึ้นไปสักขวดทีนึงได้ไหม อันนี้ไม่โอเค เฮ้ยทำไร
標的にされてるわよ。
โอ้อันนี้ไม่ เซฟตัวเลย ตี Amatsu เข้ายากเหมือนกันนะ ตัวบางแล้วดิ
狙われてるわよ。
แก้เป็นที่ไม่ทันตัวบางแล้วนะ
ひれ伏しなさい。
โอ้ น่าจะแตกเปลี่ยนคิดจากสภาพ
ฟ้ามาสักพักแล้ว
ไม่ได้เข้าไปทำ damage อะไรไงเรา เข้าไปยากยาก เข้าไปก็โดนขวด แรงเหลือเกิน
モンスターに注意して。
ที เอาหัวมาให้ฟันก่อน อย่ามาบักกันอย่างนี้ไม่เอา นานเกินไปแล้วนะ
悪く思わないでね。
เรียบร้อยปั่นแม่งสักดอก
決まりね。
นั่นดิ ต้องปั่นดอกสุดท้ายไม่งั้นแม่ง
もう一度言わせてくれるかい。
เพราะว่าเราไม่มีจังหวะเข้าไปปั่นมันอะ
君は俺の誇りだよ、愛弟子。
damage มันเลยน่าจะขาด เฮ้ยมึงก็ cutscene นานเกิน
取るわよ。
อ๋อ70เดี๋ยวนะทำไมมันให้70นาที
จริงๆคือ120เพราะว่า cutscene
ทำชุดไม่ได้หรอก ขาดวัตถุดิบเยอะเลยแหละ หางของแรนั่นน่ะ ต้องใช้ทั้ง3อันปะโท จะคราฟได้1ชุดอะ
もらっていくわ。いただいてくよ。
1อัน 2อัน ขาดอีกอันหนึ่ง แต่ดีได้เมนเทิลมันมา อาวุธไม่ต้องทำด้วย อาวุธไม่ได้จำเป็นสำหรับสายเรา อาวุธเราไม่จำเป็น
ให้ใช้ของเอาแทน
หมายถึง
มันเป็นอาวุธธาตุน้ำมันจะทำให้ skill ธาตุแทน
อ๋อ
ก็เลยงงเอ๊ะทำไมไม่ใช้
ไม่รู้ แต่ทุกสำนักเขาใช้กันอย่างเงี้ย ก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ใช้ตามเขามาแหละ ไม่ได้ใช่ไหม?